สวัสดีครับ นี่ อัปเดตหญ้าพันธุ์ที่ 2 นะครับ หญ้าเภานะครับ ผมปลูก 30 โลครับ ปลูกระหว่าง คั่นระหว่างไอ้หญ้ามันมาเลกับหญ้าหลงซุปเปอร์นะครับ มาอัปเดตการเจริญเติบโตของหญ้าเภานะครับ นี่ หญ้าเภาก็เริ่มแตกครับ นี่ แตกตามข้อคือกันครับ นี่ แตกตามข้อ หลังจากฝนตกคือกันครับ เพราะว่าผมปลูกแปลงเดียวกันกับหญ้าหลงซุปเปอร์กับหญ้ามันมาเลครับ กำลังแตกหน่อออกเลยครับ นี่ ผมก็ดำ อันนี้ผมดำเอาครับตัวนี้ ดำเอาเป็นแถวเลยตัวนี้ สุดฮอดฮั้วฝั่งพุ้นแล้วครับ เป็นคั่นกลางระหว่างทั้งสองหญ้าครับ นี่ กำลังสวยครับพี่น้อง ตัวนี้ก็ยังบ่ได้หว่านปุ๋ยคือกันครับ ตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวให้มันติดจบเจือซะก่อน จั่งสิหว่านปุ๋ย เบื้องต้นก็คือผมเว้าปันพี่น้องฟังนั่นล่ะครับ ก็คือหญ้าหลงซุปเปอร์หั่นล่ะ ผมก็ฮองพื้นแล้วด้วยปุ๋ยคอกครับ ผมจั่งไถแล้วก็ปั้นแล้วก็หว่านครับ ปลูกมื้อเดียวกันครับ กับหญ้าหลงซุปเปอร์แม็กกับหญ้ามันมาเลนะครับ นี่กำลังเขียวขึ้นเลยครับพี่น้อง ฝนตกน้ำท่วมหลายก็สิตายเด้ แม่นอยู่ทนน้ำทนแล้งก็ได้ ฝนตกอันน้ำหลายมันก็สิตายตั๊วเนาะพี่น้อง มันแข็งแรงจบเจือ มันจั่งสิทน <laughs> นี่ครับ สวยเลย กำลังครับ กำลังผลิใบนี่ สวยงามเลย นี่นะครับ สวยงามครับพี่น้อง